จะโพสปีจิโม อืมนั่งขี่แป๊บ
อืม
มา ไอ้หวัดดี ไอ้น้อง ว่าแต่มันลงยังไงวะเนี่ย เราต้องรอให้เขาเล่นเสร็จเหรอ
อืม
อย่างนี้มันก็มาไหวนะ ทางนั้นเราไม่มีอะไรทำเราไปนั่งคลี่แล้วกัน ที่หนึ่งสองคนได้ไง
อืม
อ่านั่งดูผู้ชนะไอ้ขี่เหรอ ไม่มีใครได้ที่สามเลยอะพ่อ เฮ้ยนั่นลงมาได้แล้ว
อืม
สวัสดีเพื่อนไม่ไปนั่งขี้เลย
อืม
แย่ไหม
อืม
นั่งนี่ด้วย แบบไม่ล้างก้นนะ
อืม
อันนี้ได้ อ๋อทุกคนเลเวล โอ้โห มีแต่เลเวลหลักร้อยว่ะ เราแค่สี่สิบแปดเอง
อืม อืม
โอ้ โอ้ my god อ่ะ
อืม
มีคนสามร้อยโอ้ เนี่ย เราสี่สิบแปด
เออ
โอ้
เริ่มอ่า
อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะพ่อ เกมแรกคืออะไรคืออะไร
ตุ๊ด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 อืม
คืออะไร อันนี้ยังตัวนี้ อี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  เอ้ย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 
อืม
ดูผู้
เออ
ทีม
เออสิ
ทีมทีมนี่ค่ะขออยู่ด้วยค่ะขอดูด้วย ทำไมไม่มีใครอยู่กับหนูเลยอะมานี่อ้าวอ้าวอ้าวไม่มีอะทำไมไม่มีคนอยู่
อืม อ่าอ่า
อ๋ออ๋ออะไรอยู่เนี่ยเพื่อนเราอยู่ด้วยกันเพื่อน
เออ
ว้าแล้วเราได้อยู่กับคนที่อันนั้นน่ะ
น่ากลัว น่ากลัววาย
หลอกเออเออ
เออ
เออ เออ
เออ หลอกกัน
เอออ้าวไม่สนใจอีก
เออ
เออไม่สนใจ
เออ
ทีมสีแดงชนะเย่เย่เอาขอบคุณนะครับเอาเอาขอบคุณนะครับเอา อืม
เออ
โอ้โห
เออทำไรอ่ะ
เอ๊ะไปไอชาแซลมอน
อืม
อ้าวหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วอ่ะแซลมอนเสกมาอีกสิ
เออ
เราเล่นกันแบบนี้ไม่ได้นะ
เออ
อ๋อทุกสีชนะไอ้ทีมสีแดงชนะ
แดงชนะเออ
อุ้ยขอบคุณครับผมผมสีแดงครับ
เออ
ฮ่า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  ทีมสีแดงก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
อืม
เตรียมพร้อม อะไร ชีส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 
เออชีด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 
ชีส อ้า นี่ว่าไม่ได้เลยอ่ะหาได้แค่เดียวเอง
เออ
นี่นี่นี่ใช่ปะ
นั่นน่ะชีดอ่ะ
ไม่มีแล้วหมดแล้วอ่ะ
เออ
ซูชิเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์
เออเนื้อตัด
เนื้อสัตว์ เร็วเร็วเอ้ย
เออ เออ
เนื้อสัตว์ เร็ว โอ้ยสีชมพูชนะ
อืม
อุ้ยสีชมพูอันดับหนึ่งอุ้ย
สีชมพูชนะเออ
อุ้ยใครคะดูดีๆค่ะ
เออ
ดูดีๆค่ะสีแดงค่ะ
แดงเออ
เฮ้ยเอ้ย อี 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 อี
อืมอืม
อี แย่งสีชมพูหมดครับจังหวะนี้ อี
เออ
อี
เออ
อี อี ร้องไห้ไปซะ อี
เออ
อี โอ้สีแดงชนะครับ
สีแดงชนะเออ
ผมครับ ผมครับ ผมครับอืมประเทศอะไรเนี่ยประเทศเอเลี่ยน
เออ
โยโย่เอเจเอ รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายฉันจะพูด วัสดุวัสดุอันนี้เหรอ โอ้ไม่ใช่ไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม ดาว
สามเหลี่ยมอันไหนอันนี้
เออ
อ้าว สามเหลี่ยมอะไรอะดาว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 เย
เออ้ กระบอกจอภาพกระบอกภาพเออ
อ้าวตอบจะเสียแค่นี้ โอ้ยขอบคุณนะครับสีแดงชนะครับสีแดงชนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยสีชมพูอยู่จ้า อ้าวผมได้ที่หนึ่ง
อืม อืม
ผมได้ที่หนึ่งครับไม่ไงครับผมเก่งไหมครับ
อืม อ่ะพอ
ทำไมยังเล่นได้แป๊บเดียวเลย
เอออ่ะ
นั่งขี้เหรอ เมื่อ มานั่งดูตัวเอง ชมชมตัวเองว่าได้ที่หนึ่ง อุ้ยอุ้ยผมอยากได้ผมอยากได้เอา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 
เออ เออ เอา
เข้าไปกันนะเลเวลเพิ่มขึ้น
เออ
อือก็เหรอ
เดี๋ยวเท่าไหร่ละ
นักสัตว์ เอ้ย คลาสสิกคลาสสิก เอ้ยทีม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 ดีกว่าทีมทีมทีมฟ้าไอ้แดงแดงแดงกูได้อยู่กับโค้ชสามร้อยอีกแล้วอะ
อืม แดง เออ เออเออ
ไปกันมาไปกันนู่นไปกันนี่อยู่นั่นแหละ
อืม
แล้วคนแต่คนเก่งๆอ่ะ
เออ
เฮ้ย ฉันพูด สุนัขสุนัข
เออ
สุนัขสุนัข
นักนัก
ใช่ปะ
ดูทีเล็กเออ
ทีเล็กทีเล็ก มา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 
มาเออ
อ๋อทีมสีฟ้า โอ้เราอยู่ทีมสีแดง ร้องไห้เลย ทีนี้ต้องเตรียมร้อยดีนะ
ข้ามลาวา อืมอืม
เรือ
เออ
เอาอะไรอะกล้องมันเป็นอะไรอะ ดูดิพ่อ
เออ
มันมีคนแกล้งนิวอะดูดิ
อ่าทีมเฮ้ย
สีสีแดงสีแดงสีแดงเย้
ผู้เจ้าแดง
yes แดงสีแดงฮ่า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  อัสขอบคุณแคส ขอดู
รอก่อน
หกหกได้ไหมอ่ะ
อืม
โอ้ย
รอของ
ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ไม่ไม่
เอาได้ละเออ
อ้าวไม่ได้มันอย่าอย่าเพิ่งตะเลิดไงเราเราตะเลิด เอ้ยเอาใหม่อ๋อดูผิดเลยอ่ะ
เออ
สีน้ำเงินน่ะ
เออ
โอ้สีน้ำเงินชนะอีกแล้วอ่ะ อ๋อโหทำไมไอ้สีแดงสีแดงนำเอาเท่ากัน
อืม อืม
ตัวนี้เท่ากัน ค้นหาฉัน นี่ไงเจอแล้วหนึ่ง
เออ
สอง สามสี
เออเอ่อ
ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สีฟ้าอีกแล้ว
เออ
เอา สรุปใครนำเนี่ย โอ้เขานำอ่ะ
เอารอบรอบสุดท้าย
จริงเหรอ
เออสุดรอบสุดท้ายแล้ว อืม เออเอา เอาเอาสองสามหนึ่ง อ่า
สีฟ้า
สีฟ้า รถพวกเล่นน้ำตรงนั้น
โอ้โห ได้ที่สองเลยอ่ะ
อืม
ร้องไห้เลย
<laughs> พอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะ
เออ
บ๊ายบาย